สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา R กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะแนะนำถึงหลักการพื้นฐานของภาษา R นะครับลองมาดูตัวอย่างของภาษา R นะครับ ภาษา R เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1993 นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ 26 ปีละนะฮะ ภาษา R นะครับจะเป็นภาษาในโหมดที่เรียกว่าเป็นตัว Interpret Language นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะโต้ตอบกับภาษาได้เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพิมพ์ชุดคำสั่งหนึ่งบรรทัด แล้วก็สั่งให้ทำงานเฉพาะบรรทัดนั้นบรรทัดเดียวก็ทำงานได้เลยนะครับ ซึ่งตัวภาษาที่เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ นอกจาก R แล้วนะครับ ก็ตัวที่ดังๆก็อาจจะมีตัว Python นะครับ แล้วก็ภาษา Swift ที่ตัว Apple Computer สร้างขึ้นมานะครับ ส่วนอีกภาษาในกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นภาษาที่เป็นสไตล์แบบภาษา C Java นะครับ คือเราไม่สามารถที่จะโต้ตอบแบบใส่ชุดคำสั่งหนึ่งแล้วก็รันเลยนะครับ คือพวกนั้นจะต้องเอาชุดคำสั่งนะครับ ไปผ่านกระบวนการที่เรียกการ compile นะครับ เพื่อแปลงให้เป็นตัว รหัสนะครับ โค้ดที่เครื่องเข้าใจแล้วก็ค่อยรันนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่อันนี้นะครับตัวที่เป็นแบบ interpret language เนี่ยก็ดีคือง่ายนะครับ อยากจะเรียนรู้คำสั่งไหนก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บ มันก็โต้ตอบกลับมาได้เลย อย่างเช่น ผมต้องการพิมพ์นะครับ2คูณ3แบบนี้นะครับ ก็ออกมาเป็นคำตอบ 6 เลยนะครับ หรือว่าผมจะบอกว่าพิมพ์เอาคลาสสิกสุด hello world แบบนี้นะครับ ผมก็พิมพ์แค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวกด enter เครื่องก็จะส่งผลลัพธ์กลับมานะฮะคราวนี้หากผมต้องการที่จะใช้ตัว R นะครับในการ คำนวณบางอย่างที่ซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่นต้องการแปลงนะครับ อุณหภูมิที่อยู่ในรูปแบบองศา Celsius เป็น Fahrenheit นะครับ อย่างเช่นผมต้องการแปลงว่า 37 องศา Celsius นะครับ เท่ากับกี่องศา Fahrenheit ผมก็รู้ว่าสูตรของมันนะครับคือ 37 คูณด้วย 9 หาร 5 แล้วก็บวกด้วย 32 แบบนี้นะครับ ดูนะฮะ ตัวนี้ผมก็ใส่แค่นี้กด enter นะครับ 37 องศา Celsius ก็จะเท่ากับ 98.6 องศา Fahrenheit นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จริงแล้วเครื่องมันจะทำตัวพวกนี้นะครับ มา คูณกันก่อน ได้ค่าเท่าไหร่แล้วค่อยบวกด้วย 32 ดูนะฮะ นะครับ ได้ค่าเท่ากัน หรือว่าหากผมต้องการหาตัวนี่เทสง่ายๆนะครับ 100 องศา Celsius นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 112 องศา Fahrenheit นะครับ คือถ้าเราเห็นแค่นี้เราอาจจะมองภาพไม่ออกเอ๊ะแล้วมันมีประโยชน์อะไรแบบนี้เรากดเครื่องคิดเลขเองก็ได้ไม่ได้ยุ่งยากเลย คือข้อดีของตัวภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะอนุญาตให้เราทำประเภทเหมือนกับว่าตั้งชื่อเพื่อให้สื่อความหมายบางอย่าง โดยที่ภาษาอาจจะเรียกว่าฟังก์ชัน ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้นะครับ ผมสามารถเขียนเป็นฟังก์ชันขึ้นมาได้ ลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมมาที่ตรงนี้นะครับ คือในภาษาอาจจะเรียกว่าเป็นตัวสคริปต์นะครับ เราก็สร้างตัวสคริปต์ขึ้นมา แล้ว สมมุตินะครับผมตั้งชื่อตัวฟังก์ชันนะครับ Celsius to Fahrenheit พิมพ์ย่อๆแล้วกันนะครับ แล้วผมบอกว่าอันนี้เนี่ย คือฟังก์ชันที่จะรับค่าตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวคือตัว Celsius แล้วผมก็มีเครื่องหมายแบบนี้นะครับวงเล็บปีกกาอันนี้เหมือน C Java เลยนะครับ เป็นตัวบอกขอบเขตว่าจุดเริ่มต้นสิ้นสุดของฟังก์ชันอยู่ตรงไหน แล้วตรงนี้นะครับ ผมก็มาเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ จากที่เราเคยมีตัวเลขแบบนี้เนี่ย ผมก็ Copy มาแล้วก็มาแปะตรงนี้ แล้วก็ตัวที่จะเปลี่ยนค่าเรื่อยๆก็คือ 37 เนี่ย ผมก็แทนที่นะครับ ด้วยตัวแปรชื่อว่า Celsius นะครับ แบบนี้ นะฮะดูนะครับ ถ้าผมทำคำสั่งแบบนี้แล้วผมบอกเครื่องว่า ให้สร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็มาคลิกที่ run ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมา และคราวนี้นะครับ ผมมาเรียกใช้ผมก็พิมพ์ Celsius to FAH นะครับ แล้วผ่านค่า 37 เข้าไปเห็นไหมครับ ผมได้คำตอบ 98.6 นะครับ เพราะว่าพอผมเรียกใช้ตัวนี้นะครับ เลข 37 ตรงนี้นะครับ คืออยู่ในวงเล็บเนี่ย มันก็จะมาสอดคล้องกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวคอมพิวเตอร์คือผ่านค่า 37 เข้ามาที่เซลเซียสตรงนี้ แล้ว ในสมการตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้ก็จะเอา 37 เนี่ยคูณ9ส่วน5บวก32 ซึ่งประโยชน์ของมันนะครับ ผมสามารถที่จะเขียนแบบง่ายๆ ผมบอกว่าเรียกแบบนี้ 100 เห็นไหมครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ พอเราเอาตัว ขั้นตอนการทำงานนะครับ จากเดิมที่เราเขียนเหมือนบรรทัดนี้เนี่ย วงเล็บ 37 คูณ 9 หาร 5 บวก 32 เนี่ย กลายมาเหลือเป็นแค่ Celsius to Fahrenheit หรือว่าตัว 100 ตัวนี้ก็มาเหลือแค่เป็น Celsius to Fahrenheit 100 แบบนี้ นะฮะ โดยที่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถจะเขียนชุดคำสั่งได้ หลายๆ ชุดคำสั่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมคำนวณกลับนะครับ ก็คือตัวนี้ เปลี่ยนจาก Fahrenheit เป็น Celsius นะครับ ผมก็พิมพ์ฟังก์ชันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นองศาแบบ Fahrenheit นะครับ เป็นไงครับ ถ้าเราสลับสมการเราก็บอกว่าเป็น Fahrenheit ลบด้วย 32 คูณด้วย 5 หาร 9 แบบนี้นะเว้นให้มันเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอได้แล้วผมก็รันตัวนี้ใหม่นะครับ ตัวโปรแกรม R ก็จะรู้ว่าเราก็คือผู้ใช้นะครับ มีการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเอง ชื่อแบบนี้ แล้วเราก็สามารถเรียกใช้ได้นะครับ ก็พิมพ์ fah to Celsius สมมติ 212 แบบนี้ เห็นไหมครับคำตอบก็ได้เท่ากับ 100 องศา Celsius นะฮะคราวนี้นะครับมาดูนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ความสามารถของคอมพิวเตอร์อันหนึ่งก็คือมันทำงานได้รวดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้น หากผมต้องการที่จะทำตารางเปรียบเทียบนะครับ คือแปลงองศา Celsius เป็น Fahrenheit โดยที่แปลงตั้งแต่ 1 องศา Celsius เท่ากับกี่องศา Fahrenheit 2 องศา Celsius เท่ากับกี่ องศา Fahrenheit เราคงไม่มานั่งพิมพ์แบบนี้ใช่ไหมครับ Celsius to Fahrenheit ครั้งแรกผ่านค่าเลข 1 ถัดมาผ่านค่าเลข 2 เพื่อจะรู้ว่า ตัวองศา Celsius นะครับ แต่ละตัวเนี่ยเท่ากับกี่องศา Fahrenheit นะครับงั้นถ้าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนชุดคำสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็บอกว่า temperature table แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชัน เดี๋ยวมาดูนะครับ คราวนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ผมไม่ต้องผ่านค่าอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เป็นฟังก์ชัน แบบ ไม่มีการรับค่า โดยที่ข้างในนะครับ ผมก็เขียนโปรแกรมง่ายๆ บอกว่า ตัวนี้นะครับ มาดูความหมายของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดคำสั่งที่บอกว่าให้ทำงานนะครับ 0 ถึง 100 ก็คือทำงานทั้งหมด 101 ครั้ง โดยที่ครั้งแรกจะให้ค่า Celsius เป็น 0 ถัดมา Celsius เป็น 1 2 3 โดยที่ตอนที่ Celsius เป็น 0 นะครับ ครั้งแรกก็จะให้พิมพ์ อันนี้เป็นชุดคำสั่งที่จะพิมพ์ บอกว่า ตัว %d ตรงนี้หมายความว่ารับค่าตัวเลขที่เป็น integer เข้ามานะครับ เอาตัว Celsius ตรงนี้นะครับ ผ่านเข้ามาแทนที่ตัว %d แล้วก็ตามท้ายด้วยตัว c ก็คือให้รู้เป็นองศา Celsius และถัดมานะครับ ตรง Fahrenheit เนี่ยก็มีตัวเปอร์เซ็นต์อีก เดี๋ยวตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ ตรงนี้เป็น จุด 1f ก็คือตรงนี้หมายความว่าให้แสดงเป็นตัวเลขที่มีจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว F ก็คือตัว Fahrenheit เดี๋ยวผมสั่งรันบรรทัดตรงนี้ก่อนนะฮะ เครื่องก็จะเห็นว่าเรามีชุดคำสั่งอันนี้นะครับ แล้วคราวนี้ผมมาพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ ก็พิมพ์ temperature table ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น กด enter ตรงนี้นะครับ วงเล็บใส่ผิดที่นะฮะ น่าจะเป็นแบบนี้ สั่งรันใหม่นะครับ แล้วก็มาทำตัว temperature table ใหม่ดูนะครับ ถ้า 0 องศา Celsius ก็จะเท่ากับ 32 องศา Fahrenheit 1 องศานะครับ Celsius เท่ากับ 33.8 เห็นไหมครับ อันนี้ผมสั่งให้ทำ100 ครั้งเลยนะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างของว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเขียนโปรแกรมแล้วชุดคำสั่งเนี่ย มีประโยชน์ยังไงนะครับเอาละครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆพื้นฐานนะครับ เพื่อแนะนำให้รู้จักว่า ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นยังไง แล้วทำไมเราถึงเขียนโปรแกรมกันแบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ